น้องนี่มักแต่อายหลายคักดอกอีหลี สามลีลาวดีนะ มักเรวตา นั้น แต่สวรรค์สันฟ้า ขออาสาปีนไป ขอ ให้ได้คู่อายใจน้องบ่หวันกลัว หัวใจทางสีห้อง ของน้ำมอบให้พี่ ตราบจนชั่วชีวิต ร้อยพันปี ขอหัวใจ ใช้คน บ่ เปลี่ยนแปลง เตยพี่น้องเตย ยินดีต้อนรับเจนาลีด้วยนะคะ มักอายลายลีมักอายลายลีมันดังลีลาวดีถวายชีวิตได้เรวตาถวายชีวิตได้เรวตาโอชา ดา ใจ ลำบากตรากตำเพียงใด ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง หวังเป็นผู้อยู่จนเฒ่าแก่แม่พ่อแม่อายนั้นเพิ่นกับน้องห่างชายหวังใจได้เป็นผู้เคียงสองน้องก็ยังฟังใจต่อใช้ไม่มัน ขันใจสู้ปีนผู้ผาแม่นปีนกำแพงสันฟ้าบ่มียานสิ่งใด ขอแต่ใดเปรียบพี่เป็นพ่อแม่นสิรอพันปีน้องบ่มียอมแพ้ มาอายลายคักแน่มาอายลายคักแน่อยากอยู่เป็นผู้ดูแล จนเฒ่าจนแก่ บ่แปรผันใจจนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจ ชาติใด ขออยู่เคียงชาติใด ขออยู่เคียงขอคู่ นอนรมเรียงขอแค่เพียงไอ้เคียงกับนางขอแค่เพียงไอ้เคียงกับนาง ทางใจนั้นละไกกันเอานี้อายผู้มีลำฟ้าพลาน้องสำดินแม่นสีดินเปลี่ยนใส่ใจปองบ่ได้ความสุขสมเสื่อนสมกันได้ วันสลาสินน้ำตารินไหลยาวหามพอมีอายเบาเบาน้องไหลดีบุญสานีบ่สนพี่ได้เคียงสองชาติหน้ามีฟ้าปอง โอ้ ฟังเคียงอาย
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันจันทร์สดชื่นแจ่มใสคือเก่าพี่น้องค่ะไปโรงเรียนไปสอนเด็กน้อยค่ะนะคะสำหรับวันทำงานนะคะวันนี้วันแรกของสัปดาห์นะคะขอให้พี่น้องมีความสุขกับการทำงานวันจันทร์นะคะผู้ใด เดินทางไปทำงานนะคะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะขอให้งานทุกงานราบรื่นไปด้วยดีนะคะพี่น้องค่ะ เมื่อนี้ก็คือเก่าค่ะไปทำงานไปสอนเด็กหน่อยคือเก่าหอเขาแล้วเรียบร้อยกำลังจะออกเดินทางนะคะมาสวัสดีตอนเช้าพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะ
รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตอนโอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น
คุณพลาสัญญาหากจะแจกบัตรสี่สิบบัตร
คนนี้ไงเราที่เราเลือกเอง